บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 28 เดือนสิงหาคมในหัวข้อเรื่อง สูญเสียทุกสิ่ง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมโยบบทที่1ข้อ 13 ถึงข้อ 22 นะครับ พระธรรมโยบบทที่ 1 ข้อ 13 ถึงข้อ 22 ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อบุตรชายหญิงของท่านกำลังรับประทานและดื่มเหล้าองุ่นอยู่ในเรือนของพี่ชายหัวปีของเขา มีผู้สื่อสารมาหาโยบเรียนว่า วัวกำลังไถนาอยู่ และลากำลังกินหญ้าในที่ข้างๆและคนเสบามาโจมตีเอามันไป และฆ่าคนใช้เสียด้วยคมดาบ และข้าพเจ้าผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ ก็มีอีกคนหนึ่งมาเรียนว่า เพลิงของพระเจ้าตกลงมาจากฟ้าสวรรค์ไหม้แกะและคนใช้ และเผาผลาญเสียหมด และข้าพเจ้าแต่ผู้เดียวได้หนีรอดมาเรียนท่าน ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ มีอีกคนหนึ่งมาเรียนว่า ชาวเคนเดียจัดเป็นสามกองทำการปล้นเอาอูฐไป และฆ่าคนใช้เสียด้วยคมดาบ และข้าพเจ้าผู้เดียว ได้หนีรอดมาเรียนท่าน ขณะที่เขากำลังพูดอยู่ มีอีกคนหนึ่ง มาเรียนว่า บุตรชายหญิงของท่านกำลังรับประทานและดื่มเหล้าองุ่นอยู่ในเรือนของพี่ชายหัวปีของเขา และดูเถิดมีพายุใหญ่ข้ามถิ่นทุรกันดารมากระทบเรือนทั้งสี่มุม และเรือนนั้นพังทับคนหนุ่มสาว และเขาก็ตาย และข้าพเจ้าผู้เดียว ได้หนีรอดมาเรียนท่าน แล้วโยบก็ลุกขึ้นฉีกเสื้อคลุมของตนโกนศีรษะกราบลงถึงดินนมัสการ ท่านว่า ข้าพเจ้า มาจากครรภ์มารดาของข้าพเจ้าตัวเปล่า และ ข้าพเจ้าจะกลับไปตัวเปล่า พระเจ้าประทาน และพระเจ้าทรงเอาไปเสีย สาธุการแด่พระนามพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ คงไม่มีเวลาไหนจะแย่ไปกว่านั้นอีกแล้วนะครับ หลังจากที่รายได้เล็กน้อยจากการสร้างสะพาน อนุสาวรีย์แล้วก็ตึกขนาดใหญ่หลายแห่ง ซีซ่าได้ฝันอยากจะสร้างกิจการขึ้นใหม่ เขาจึงขายกิจการแรกของเขาไปแล้วก็ฝากเงินไว้ในธนาคารโดยวางแผนจะลงทุนใหม่ในเวลาอันใกล้ ในช่วงจังหวะเวลาสั้นๆนั้นเองนะครับรัฐบาลของเขาก็ได้ยึดเอาทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ในบัญชีธนาคารส่วนตัว เงินเก็บทั้งชีวิตของซีซ่าก็หายวับไปในชั่วพริบตาเดียว คุณผู้ฟังครับ ซีซ่าเลือกที่จะไม่บ่นเกี่ยวกับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น แต่เขาได้ขอพระเจ้า ได้ทรงโปรดสำแดงหนทางข้างหน้าให้แก่เขาด้วย แล้วหลังจากนั้น เขาก็เพียงแค่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คุณผู้ฟังครับในช่วงเวลาที่เลวร้ายครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับโยบก็ได้สูญเสียมากยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติทั้งสิ้นของท่าน ท่านสูญเสียคนใช้ส่วนใหญ่แล้วก็บุตรชายหญิงทั้งหมดไป จากนั้นท่านก็ล้มป่วย ท่าทีของโยบยังคงเป็นตัวอย่างอมตะให้แก่เราทั้งหลาย ท่านได้อธิษฐานว่าข้าพเจ้ามาจากครรภ์มารดาของข้าพเจ้าตัวเปล่า และข้าพเจ้าจะกลับไปตัวเปล่า พระเจ้าประทานและพระเจ้าทรงเอาไปเสียสาธุการแด่พระนามพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ พระธรรมบทนี้จบลงด้วยประโยคที่ว่า ในเหตุการณ์นี้ทั้งสิ้นโยบไม่ได้ทำบาปหรือกล่าวโทษพระเจ้านะครับ เช่นเดียวกันกับชีวิตของโยบซีซ่าเลือกที่จะวางใจในพระเจ้า ในเวลาเพียงไม่กี่ปีนะครับเขาก็ได้สร้างธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จยิ่งกว่าธุรกิจแรกเสียอีก เรื่องราวของเขาคล้ายกับบทสรุปของโยบนะครับ หากแม้ซีซ่าจะไม่สามารถฟื้นตัวทางธุรกิจได้เลย เขาก็รู้ว่าทรัพย์สมบัติแท้จริงของเขาไม่ได้อยู่ในโลกนี้ เขาจะยังคงไว้วางใจในพระเจ้าต่อไป คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณรู้สึกอย่างไรตอนที่คุณสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุด และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงสำแดงให้คุณเห็นอะไร ในการสูญเสียนั้นบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ในวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดสอนข้าพระองค์เกี่ยวกับความรักของพระองค์ ซึ่งยังมีอีกมากมายที่ข้าพระองค์ไม่เข้าใจ แม้ชีวิตจะต้องเผชิญสถานการณ์เหตุการณ์ซึ่งเกินความเข้าใจ ขอพระองค์ทรงโปรดให้หัวใจข้าพระองค์ยังเข้มแข็งและวางใจในพระองค์เสมอ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการติดต่อมาอย่างทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับ หมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
ถ้าลูกจะต้องเจอ บทเรียนที่ยังไม่เข้าใจ พระองค์ทรงรู้ดีว่าแค่ไหนที่ลูกทนไว้ แม้ลูกต้องเผชิญ กับความยากเย็นสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียวที่ลูกนั้นอยากจะขอลูกขอพระองค์ประทาน ความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ถ้าลูกจะต้องทน กับความสับสนและทุกข์ใจ พระองค์ทรงรู้ดีว่าแค่ไหนที่ลูกรับไว้ แม้ลูกต้องเผชิญ กับความปวดร้าวสักเท่าไรถ้าพระองค์เห็นสมควร ลูกก็อยากจะเข้าใจ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไรจึงมีแค่เพียงสิ่งเดียว ที่ลูกนั้นอยากจะขอลูกขอพระองค์ประทานความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทานจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ เพราะลูกนั้นรู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ดีเท่าไร จึงมีแค่เพียงสิ่งเดียวที่ลูกนั้นอยากจะขอ ลูกขอพระองค์ประทานความเชื่อให้เต็มดวงใจ และขอให้ลูกนั้นอดทนได้ไม่ว่าจะพบอะไร ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้ ลูกขอพระองค์ประทาน จิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหว ให้สมกับที่ลูกได้เป็นผู้รับใช้